สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้กะมาตอบคอมเมนต์คุณชัยยาภูมิทองนะครับผมเพิ่นให้หาข้อมูลนะครับของทีมงานแอดเทวดาว่าวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่นสิออกจุดจักบังบ้านใดแน่นะครับลุงหลอดก็ไปนั่งฟังไลฟ์สดนะครับชั่วโมงกว่าๆครับก็ได้ข้อมูลมาเดี๋ยวมาแจ้งให้พี่ให้น้องรับทราบนะครับผมทีมงานแอดเทวดา ออกจุดทั้งหมดนะครับวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับแปดบังนะครับผมทอหาหกบังทอหกสองบังนะครับผมบ้านที่หนึ่งบ้านหน้าโพนะครับเป็นน้ำชัยทอหาหนึ่งบังนะครับบ้านที่สองบ้านน้องแรงครับน้องดิวเทวดาทอหาสองบังนะครับผมบ้านที่สามบ้านโพนทรายครับด่านฟ้าบวกพนาทรัพย์ทอหาสองบังนะครับผมบ้านที่สี่บ้านขวาวนะครับทอหกทีมงานแอดเทวดาบวกวัยรุ่นขี่กระลึนบวกฟ้าใสนะครับผมน้องฟ้าใสก็น่าสิไปนี่นะครับผมเพราะว่าลุงหลอดฟังไลฟ์สดแม่เพิ่นบอกว่าน่าสิไปก็พอนะครับผมบั้งไฟทอหกสองบังนะครับอยู่บ้านควาวนะครับไผเป็น FC ไอแอดกับน้องฟ้าใสกับวัยรุ่นขี่กระลึนนะครับไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผมส่วนบ้านทาส่วนบ้านโพใหญ่นะครับผมชะดิเป่านะครับทอหานะครับผมหนึ่งบังนะครับผมข้อมูลนี้ลุงหลอดกะนั่งฟังไลฟ์สดนะครับอาจสิฟังผิดฟังถูกหรือจังใดกะกราบขออภัยนะครับลุงหลอดจับใจความใดกะจดไว้แล้วก็มาบอกพี่บอกน้องให้รับชมรับทราบนะครับผมหากผู้ใดต้องการความชัดเจนกับเพจแอดเทวดานะครับเข้าไปเบิ่งได้เลยนะครับผมเบิ่งย้อนหลังก็ได้นะครับผมอ่ะมื้อนี้ลุงหลอดกะทำตามคำขอของ FC ลุงหลอดนะครับตลอดกาลนะครับผมชัยยาภูมิทองนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ